สร้างบ้านขายนะครับควรจดบริษัทไหมนะก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับสร้างบ้านขายนะต้องจดบริษัทหรือเปล่านะก็อย่างอื่นเลยนะ <laughs> แนะนำแล้วกันแนะนำนะเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเริ่มนะเพิ่งเริ่ม1หลัง2หลัง3หลังนะครับก็ยังไม่ต้องจดก็ได้นะครับยังไม่ต้องจดก็ได้ก็เป็นบุคคลธรรมดาอยู่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับแล้วเราก็ต้องเสียภาษีด้วยนะเสียภาษีปลายปีกลางปีปกตินะครับวันโอนเนี่ยเราก็เสียภาษีนะครับแล้วก็ กลางปีกับปลายปีเนี่ยก็ต้องยื่นอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติ กลางปีตั้งแต่เดือน1ถึงเดือน6เราขายได้2หลัง เราก็ยื่น2หลังนะครับยื่นตั้งแต่เดือน7ถึงเดือน9อะไรเงี้ยนะครับมันจะมีระยะเวลาเขาอยู่นะ แล้วก็ตั้งแต่เดือน6ถึงเดือน12ขายได้อีก2หลังเราก็ยื่นแค่2หลังนะครับปลายปี ยื่นมกราถึงมีนาอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ระยะเวลาของเขานะครับ ส่วนเรื่อง ถูกแพงเนี่ยนะครับถ้าเราจดบริษัทเนี่ยนะครับมันก็จะคิดแบบตามจริงนะก็คือเราต้องเก็บบิลเก็บอะไรทุกอย่างนะครับจ้างช่างเท่าไรซื้อของอะไรต้องมีบิลทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะมาหัก รายรับกับรายจ่ายนะครับที่เหลือสุทธิก็เท่าไหร่ว่าไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยก็ยังไม่ได้จดนะยังไม่ได้จดบริษัทนะครับก็โอนมารายหลังแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ได้จดเลยนะครับ ก็ อย่างผมเนี่ยก็คือเขาเรียกแบบเหมาแล้วกันนะครับแบบเหมาก็คือไม่ต้องเก็บบิลไม่ต้องเก็บอะไรนะครับ ก็จ่ายเหมือนกันกลางปีกับปลายปีนะครับ ก็ยังไงดีอะก็คิดง่ายๆแล้วกันนะครับสมมุติถ้าเราขายบ้านได้หลังละประมาณ2ล้านถึงไม่เกิน2.5 ล้านประมาณเนี้ยอยากจะให้กันเงินไว้นะครับหลังละ 25,000 บาทนะเพื่อไปจ่ายภาษีกลางปีกับปลายปีนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปนะหลังละประมาณ 25,000 นะครับ ถ้าเราจดบริษัทเนี่ยเราอาจจะเสียถูกกว่านี้นะครับเพราะว่าเรทเปอร์เซ็นต์เนี่ย เรทเปอร์เซ็นต์บุคคลธรรมดากับบริษัทเนี่ยนะครับเรทบริษัทจะต่ำกว่านะครับอาจจะประหยัดไปได้หลังละ 10,000 อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คร่าวๆให้ฟัง นะอย่างผมเนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เดือน1ถึงเดือน6ขายได้2หลังนะครับเราก็จ่าย2หลังจ่ายเดือน7ถึงเดือน10อะไรประมาณเนี้ยนะครับเดือน7ถึงเดือน9อะไรเงี้ยนะครับก็จ่ายนะครับ ส่วนวิธีคิดเนี่ยที่เขาคิดกันเนี่ยก็คือ ที่ผมจ่ายเนี่ยคือใช้ราคาประเมินจ่ายนะครับในวันโอนอ่ะมันจะมีราคาซื้อขายกับราคาประเมินนะครับราคาซื้อขายอยู่ฝั่งซ้ายราคาประเมินอยู่ฝั่งขวาราคาประเมินคือราคาประเมินที่ดินนะครับ ราคาประเมินเนี่ยมันจะถูกนะครับ บ้าน2ล้านกว่าเนี่ยราคาประเมินที่ดินเนี่ยมันจะประมาณ 8-9 แสนประมาณเนี้ยนะครับ แล้วเราก็เอาราคาประเมินตรงเนี้ยนะครับมาหักลบกับราคาต้นทุนที่ดินนะครับแต่ว่าต้นทุนที่ดินเนี่ยเขาไม่สนนะว่าเราซื้อมาเท่าไหร่นะครับเขาเอาราคาประเมินเหมือนกันนะครับเพราะว่าบ้านก็ราคาประเมินนะครับ แล้วก็ต้นทุนที่ดินเนี่ยเขาก็เอาราคาประเมินเหมือนกันนะครับสมมุติ ที่ดิน แปลงนี้ สมมติที่ดินแปลงนี้เราซื้อมา 500,000 บาทนะครับ สมมติเราซื้อมา 500,000 นะแต่ว่าราคาประเมินที่ดินเนี่ยมันแค่ 200,000 นะครับ เขาเอา 200,000 นะเขาไม่สนนะครับเราซื้อมาเท่าไหร่นะครับสมมติราคาประเมินบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยของที่ดินที่ประเมินเนี่ยอยู่ที่ 900,000 นะครับ แล้วหักลบต้นทุนก็คือประเมินที่ดิน 200,000 เท่ากับ เขาจะคิดว่าเราอ่ะมีรายได้ 700,000 บาทงงไหมนะครับ <laughs> คือหักแค่นี้นะไม่หักแล้วนะครับที่ผมยืดนะหักแค่เนี้ยก็คือเรามีรายได้ 700,000 อ่ะนะครับสมมติครึ่งปีเราขายได้2หลังหลังละ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยรายได้เราหลังละ 700,000 ก็แปลว่า 1.4 ล้านนะครับครึ่งปีเราเสีย 1.4 ล้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คิดคร่าวๆนะครับถ้าเอาง่ายๆก็จ้างก็ได้จ้างจ่ายก็ได้นะครับหรือไม่จ่ายทางออนไลน์ก็ได้นะครับก็เนี่ยคีย์ประมาณเนี้ย <laughs> รู้ต้นทุน ราคาประเมินบ้านพร้อมที่ดินแล้วก็รู้ต้นทุนประเมินที่ดินนะครับแล้วเราก็กรอกเข้าไป ต้นทุนบ้าน 900,000 ต้นทุนบ้านพร้อมที่ดิน 900,000 นะครับเพราะว่ามีใบบุแล้วเอาคีย์ตามใบเลยใบฟ้าๆที่ว่าโอนเสร็จแล้วนะครับ ต้นทุนที่ดิน ราคาประเมิน 200,000 ก็ใส่ไป 200,000 นะครับประมาณเนี้ยนะครับก็อยากจะบอกว่าจ่ายนะต้องจ่ายนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยนะครับถ้าไม่จ่ายเนี่ยโดนย้อนหลังแน่นอนนะครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเก็บภาษีในวันโอนแล้ว1รอบนะครับแต่ว่ามันยังไม่พอนะครับเราต้องจ่ายอีกนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้จ่ายนะครับจ่ายเถอะนะครับก็กันเงินไว้จ่ายกลางปีกับปลายปีโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ